ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ จะมีมาช่วยเก็บมะนาวค่ะวันนี้ ก้ามก้ามก้าม
ใช่คุณดึงเหมือนคุณยายเลย เย้ เก็บแล้ว
เออ จะมีมาเก็บมะนาวใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูฟาร์มมะนาวค่ะ ตะดาน ฟาร์มมะนาว เป็นอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย ฟาร์มมะนาวที่ออสเตรเลีย นี่ปลูกเป็นแถวแบบนี้เลย สุดลูกหูลูกตา มีเป็นพันๆต้นเลยนะคะ
ไม่ดูอะโวคาโดไหม
นี่ต้นหนึ่งก็อย่างนี้นะ เนี่ยลูก อันนี้ลูกเล็กเกินเขาจะยังไม่เก็บนะคะ เนี่ยต้องลูกไซส์ประมาณเนี้ยเขาจะอาจจะเนี่ยจะเริ่มเก็บละ เนี่ย นี่ ไซส์ใหญ่ประมาณนี้เขาจะเก็บละ แต่ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะเล็กไปนะคะ เวลามาเก็บก็ต้องเลือก เลือกไซส์ นิดนึง
ไปลูกไปดูกระลุงเลยปะ
ว่าเราจะเอา ไซส์ไหน อ่า ก็หล่นที่พื้นเต็มเลยนะ เราเห็นเราก็เสียดายเนาะ
อย่าไปจับนะเขาฉีดยา
แต่บางทีก็คือด้วยความที่มันเยอะมาก ก็ไม่เป็นไรเนี่ย
หนูออกมา
อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เก็บแล้วค่ะ เนี่ยไซส์เนี้ย <laughs> นี่เขา เขามีการเอาฟางมาลงใต้ต้นไม้ด้วยนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยเก็บ สะอาดสะอ้านใต้ต้นไม้ ดอก ต้นอะโวคาโดออกดอกแล้ว เป็นอย่างนี้นะ มีต้นเล็ก
ไม่ร้อนนะ เปิดน้ำนะ
ดอกอะโวคาโด
ก็สองวัน นะอะโวคาโดอยู่นี่แหละ
อันนี้เหมือนผัก อะโวคาโดค่ะ ออกลูกแล้ว เดี๋ยวเขาน่าจะเริ่มเก็บ อาจจะเป็นต้นปีหน้า นี่
นี่ก็
นี่แล้วมีลูกเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วยนะ ออก
ดูดู
ปลายกิ่งดูสิ
ขยมขยอย
ลูกเล็กๆน่ารักเชียว
ดกมากข้างล่างกิ่งนี้ดกมากน่าสงสาร
อันนี้ปลูกกินเอง
ใช่ ปลูกกินเอง นี่ลูกใหญ่แล้ว นี่ลูกใหญ่เล็กๆ
ไม่มีใครเอา
นี่
นี่เก็บก็ได้ไม่สุกสุกก็เก็บก็ได้
นี่
เอาเอา
วันนี้ที่เรามานะคะ อากาศร้อนมากค่ะ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ เขากำลังจะเริ่มเก็บกันพอดีเลย ไปดูกันเลยค่ะ เก็บมะนาวที่นี่นะคะ ก็เก็บกันเป็นทีมนะ แล้วก็ลุมเข้าไปตามต้น แล้วก็เก็บเก็บเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ เลือกมะนาวมา ลูกมะนาวมีแต่ลูกสวยๆนะคะทุกคน
ว้า
เก็บเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะไปใส่ในบินที่อยู่ตรงนั้นนะคะบินนี่แหละค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ในบินตรงนี้ครับ
เก็บไปใส่ในบินนี้นะคะ มีสาวน้อยมาด้วยค่ะ วันนี้มีสาวน้อยมาช่วยเก็บมะนาว ตรงนี้นะคะเขาก็เข้าไปประมาณ
ลุมกันอย่างนี้นะครับ
สี่ห้า คนนะคะ แล้วก็ช่วยกันเก็บนะคะ มีมุดเข้าไปข้างใต้เพื่อไปดูด้วยนะคะ ว่ายังมีลูกไหนที่หลงเรืออยู่ไหม พยายามเก็บให้เกลี้ยงต้นนะคะ ก็จะเหลือแต่ลูกเล็กๆไว้นะคะ ขนาดพอดีไซส์ก็ต้องเก็บมาเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามาเก็บวันต่อมานี่คือมันใหญ่ oversize ไปแล้ว ดูเขาเก็บแล้วก็เพลินๆดีนะคะ ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ ช่วยกันเก็บ เปิดเพลงไป ช่วยกันเก็บไป คุยกันไป สนุกสนาน
อันนี้แจสมินมาช่วยพลิกนะคะ ว้าว
สมอง
ว้าวนี่
อันนึงอันนึงกลัวเก็บไม่ถูกอ่ะ
ไม่เดี๋ยว เมื่อกี้ตรงนู้นเก็บหมดแล้ว
อ๋อ เก็บหมดแล้ว
นี่ก็นะหนึ่งบินนะสี่ร้อยกิโล สี่ร้อยกิโล
นั่นคือหนึ่งบินเต็มแล้วนะคะ แถวนี้เก็บไปหมดแล้วก็ใส่บินนั้นไว้นะ บินหนึ่งประมาณสี่ร้อยกิโลได้นะ เต็มบินแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเริ่มบินใหม่กัน
ลุมเลย
จะเก็บก็ได้ เก็บก็ใหญ่
เอาเก็บลูกใหญ่ๆ
ส่วนตรงไหนนะคะที่มะนาวมันอยู่สูงๆหรือว่าเข้าไปไม่ถึงนะคะ ที่เอามือล้วงเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาก็จะมีไม้อันนี้แหละค่ะ ไม้หนีบๆเนี่ยแหละค่ะ ไม้กายสิทธิ์เนี่ยแหละค่ะ ที่แบบสามารถเข้าไปตัดขั้วมะนาวนะคะ แล้วก็เอาลงมานะคะได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะ ที่เป็นตัวช่วยสำหรับคนงานได้ดีมากๆเลยนะคะ
อันนี้เอาใช่ไหม
เอาเอาเอา我那边班鬼啊，在。我我这啊。
เฮ้ย
โอ้มาก โอ้มาก
เฮ้ย uncle ตลกเหรอ ฮะ uncle ตลกอาจารย์มิจ๊ะ
เย้เจ้ามินจับเร็วเจ้ามินเอาเจ้ามินหยิบเอา เจ๊แตง เอา <laughs>
แอดมินมาช่วยเก็บมะนาวค่ะวันนี้ ไปแล้ว
แล้วก็ ย้ายไปเรื่อยๆ โอ้ ทำงานกันเป็นทีมนะคะ สุดยอดไปเลย
จัสมินเก็บได้ค่ะลูกนี้ เก็บเลยจัสมินเก็บเลย
อยากให้จัสมินลองดึงดูบ้างนะคะ ก็เลยเชียร์ให้จัสมินดึงกันใหญ่เลย
ดึงดึงดึงลูกดึง
ดึงเลยดึงเลยฮึบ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 
นี่นี่ลูกนี้แหละลูกนี้ลูก ดึงดึง
ใช่ คนดึงกับคุณยายเลย เย้ เอาไปใส่บักเก็ตค่ะ เอ้ย โน ไม่โยนค่ะ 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 เดินไปใส่ คุณยายรู้สึกยังไงสนุกไหม สนุกใช่ไหมคะ ชอบ เก็บไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ นี่
เลือกลูกสวยๆ ใหญ่ๆ Bye bye.
บ๊ายบาย
Yeah, good.
โอ้โห ฮัลโหลทุกคน
ได้แล้ว
คือมันร้อนมากนะ มันร้อนมากเราก็เลยมานั่งหลบอยู่ในร่มเล็กๆที่มันมีอยู่
มันร้อนมากจริงๆ
ดู ดูดูหน้าจัสมินค่ะ
ไปลมข้างหน้านั้น
คือหน้าจัสมินแดงไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูหน้าจัสมิน คือมันร้อนมากเมื่อกี้เอาน้ำลูบหน้าให้ลูกนะคะ
อาจจะ
กลัวลูกไม่สบาย
จะเป็นจะเป็นมาทางนี้ลูก
หนีบเลยลูกตัดหนึ่งสองสาม
อ่ามี
ชึบ
ว้า
เย้
เอาไปใส่ bucket ไปใส่ bucket
เย้ เอาไปใส่ bucket
ไปใส่ bucket
เอาใส่ bucket ขอขอคุณลุงใส่ bucket หน่อย Good job ใส่หมวกหน่อย มาจัสมินมาทางนี้ลูก เรามาแอบอยู่ในร่มที่มีแค่นิดเดียวนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ไหวนะ
เปิดประตูไว้เหรอ
มันร้อนมากค่ะ
อาเจ้ ร้อนเหรอ ร้อนนะ
So hot. นี่ลูกมะนาวนะทุกคน นี่ค่ะ
ปกติอยู่แต่ใน
นี่มันร้อนมาก
ในครัวนะ
เขาก็จะลุมๆกันเก็บนะคะ แล้วก็มุดเข้าไปดูข้างล่างด้วยอะไรด้วยนะ
ร้อนเยอะๆเลยอ่ะ
ร้อนมากๆ นี่ค่ะทุกคน อยู่ในร่ม อยู่ในร่มนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยใช่ไหมลูก <laughs> จัสมินกินบิสกิตค่ะ นั่งรอคนอื่นนะคะ นั่งรอก่อนเราไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน คือมันร้อนมาก มันแดดดูแดดออกอีกแล้ว ดูดูดูแดด เราก็ต้องนั่งอยู่ในร่มก่อน รอก่อนนะคะ ขอพักเบรกแป๊บ ยกนิ้วให้ค่ะสำหรับคนที่ทำฟาร์มที่ออสเตรเลียนะคะ ยกนิ้วให้เลยนะ เก่งมากๆเลยนะ คุณต้องเผชิญกับแดดนะ แล้วก็อย่างว่าถ้ามีเพื่อนนะ มันก็สนุกค่ะ เปิดเพลงไปทำไปเพลินๆนะคะ มันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วก็คิดถึงว่าเราทำแล้วเราคุ้มไหม เราสนุกไหม เราไม่กดดันนะคะ เราไม่มีใครมากดดันด้วยนะ แล้วก็ทำงานกับเพื่อนนะคะ คุยกันไป เก็บไป สนุกดีนะคะ ใครชอบก็น่าจะสนุกเนาะ อืม นี่คุณยายก็เพลินนะคะ ช่วยเก็บ สนุกไหมคะคุณยาย
สนุก
สนุกใช่ไหมคะ
ลูกดกมากเลยทางโน้น
<laughs> ลูกดอกยังเก็บไม่ถึงนี่ ตรงนี้เขาเก็บกันไปแล้วนะแถวนี้
อันอันทางโน้นจะอายุจะมากกว่า ดูแล้ว
สู้ค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน ใครจะมานะ อันนี้งานฟาร์มประมาณนี้แหละทุกคนก็เก็บกันต่อนะคะ แต่ว่า ดูเราอะทุกคน ฮ่าฮ่า ไม่ไหวค่ะ นั่งอยู่ในร่มก่อนนะ ไม่ไหวจริงๆ ร้อนมาก
有等一下，那你看jasmine，
ดีค่ะ พามาดูนะ
我跑掉去。
โอเค
อะไรลูก อันไหนคะ
เย้
อาโชว์นะโชว์
โชว์หน่อยโชว์ทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
นี่นี่โชว์นี่
โชว์นี้ เย้ bye bye จัสมิน bye bye ก่อน bye bye
แอบแดงแล้ว